สวัสดีสมาชิก FC ทุกท่าน คลิปนี้แอดมาลงแนวทางหวยลาว งวดวันที่ 7 ตุลาคมพี่น้อง ก็ลงไว้เป็นแนวทาง ช่วงนี้หวยลาวบ่เดินพี่น้องเลขลาวบ่เดิน ที่แรกแอดก็เลยว่าสิบ่ลงว่าสิพักไว้ซะก่อนมื้อนี้ แต่ก็ลงให้เป็นทางเลือกสำหรับสมาชิก ได้นำไปพิจารณาพี่น้องก็เบิ่งเอาเบิ่งไว้พี่น้องแต่ชอบก็จังตามเอาบ่ชอบก็ผ่าน เลขก็มีเข้ามีหลุดช่วงไหนบ่เดิน เราก็พักช่วงใดมาเดินเราก็จังตามพี่น้อง มื้อนี้ เป็น แนวทาง ของหวยลาว งวดวันที่ 7 ตุลาคม แอดก็จะมาลงแนวทางให้ กลับมาเบิ่งกันเลยพี่น้องแนวทางหวยลาว ของวันที่ 7 ตุลาคม ชุดเจาะ2ตัวบนล่าง สายวิ่งสายลูด ได้1 6 2 3 6 4 1 2 3 6 4สายวิ่งสายลูด เด่น6ล่องกับ5ไว้เนาะ สายวิ่งสายลูดเด่น6รอง5ถ้าไผบ่มัก ตัวเด่น ก็เอาตัวรองไปจับพี่น้องแอป ก็บ่จับให้ จับเองเอาตัวรองไปจับก็จะได้51 52 53 54ประมาณนี้ ตัวรองจับเองพี่น้อง ตัวรองจับเอง ส่วนชุดนิน แอดก็จะเน้นไปที่2 ส่วนชุด3ตัว3ตัว ประมาณนี้พี่น้อง อันนี้คือแนวทางหวยลาว งวดวันที่7ตุลาคม ถ้าชอบก็ตามพี่น้องถ้าบ่ชอบก็ผ่าน ก็เบิ่งไว้เป็นแนวทาง สุขๆมันๆทุกคนครับ